สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ แม่น้องก็มาชวนเพื่อนๆกินปูด้วยกันค่ะ มากินปูด้วยกันนะคะ ปูที่สวีเดนค่ะ ค่ะ กล้ามใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ ไอปกตินะคะ ตัวจะตัวใหญ่มากเลยค่ะ แต่ว่าน้องไม่ชอบกินตัวค่ะ เพราะว่าตัวจะมีไข่เยอะ น้องกินไม่เป็นนะคะเพื่อนๆค่ะ กินน้องเคยกินแล้วแบบ เหมือนมันเวียนหัวค่ะ น้องก็เลยชอบกินกล้ามมันมากกว่า แล้วก็มันมีเนื้อให้กินเยอะกว่าไงคะ ตัวจะมีเนื้อไม่เยอะค่ะ น้องก็เลยชอบกินกล้ามนะคะป๊าป๊าก็ชอบ น้องพอใจก็ชอบนะคะ และนี่ก็เป็นกุ้งนะคะป๊าป๊าก็ซื้อกุ้ง แต่ว่ามันจะมีรสชาติเค็มนะคะ แต่ว่าป๊าป๊าชอบเค็มนะคะ มากินด้วยกันค่ะ
Det var god.
อืม
วันนี้เราไม่กินข้าวกันนะคะ เราจะกินปูกันนะคะ
De här är så små.
ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ
Kan du öppna själv? Kolla.
อืม
น้ำจิ้มน้องก็ตำเองนะคะ เป็นน้ำจิ้มที่เหลือจากน้ำจิ้มไอ้เมี่ยง
Titta,
เมี่ยงปลาเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ
man man tar där.
อืม
Så tar man så.
อืม
Sen tar man här.
อืม
Och sen, och så tar man av det.
อืม
Och sen tar man de här på sidorna så.
Aha! Och sen jag kan hålla. Tack. Så mycket.
Du kan, du kan prova att göra.
Okej. อืมอร่อยค่ะ
Hallå?
อือฮึ
เนื้อปูเยอะมากเลยนะคะ แต่น้ำจิ้มเผ็ดนะลูก
เดี๋ยว
เปลี่ยนน้ำจิ้มไหมน้องเอาน้ำจิ้มไอ้ซีฟู้ดสำเร็จไหมคะ
ค่ะ มาค่ะหนูเข้าไปเลย
น้ำจิ้มเผ็ดมากเลยนะคะเนี่ย
แต่มันอร่อย ค่ะ
Ja, bra kanske.
อืมแต่มันอร่อย
Och sen stjärten.
นี่เอาผัก เอาแตงไหมคะ
เอาค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
Och sen på sidan.
Och så på sidan, ja.
Aha, nu förstår jag. Pappa, jag kan inte det där för jag har någonting och
Ja, men det är inte på.
det är samma den här.
Nej, det är ingenting där.
เดือนหนึ่งนะคะ ครอบครัวน้องนะคะ ก็จะกินปูเดือนละสองครั้งนะคะ เพราะว่าต้องมีอาหารทะเลแบบว่า เป็นอาหารทะเลแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ากินแต่หมูกับกับไก่นะคะ Thank you ค่ะลูก
เผ็ด
น้องแม่แกะให้ไหมเนี่ยปูอะ
อืมแม่แกะเนี่ยหนูหนูแต่ไม่หนูความจริงหนูแกะได้ค่ะแต่มันเหมือนกับมีหนามมาแทงหนูตรงเนี้ย
โอเคค่ะ
ค่ะ Sen jag kollar på baksidan.
Mm.
กล้ามเริ่ม
เย้ ชอบกัน
ก็จะมีที่จิ้มด้วยนะคะ
อร่อย อันนี้บ
อร่อยมาก Yes, very good.
อืม
Södermånen.
อืม
ป๊าป๊าไม่เอาน้ำจิ้มนะคะ เผ็ดมากเลย Are you want sauce?
Nej, I'm fine, mamma. I'm fine.
ป๊าป๊าเอาไปหมดเลย Älskar du den här?
Jag tycker att det är ganska gott, ja.
Det tycker jag också.
Mm. God. På är också gott.
Mm. Men jag tycker den mest. En till.
De är lite salta.
Mm. Det är gott.
Mm. Ska jag äta på. Ska jag äta den här sista så
อยู่เมืองนอกนะคะ เพื่อนๆค่ะ บางวันก็เหงานะคะ เหงาแบบ คือแบบมันเหงาลักษณะที่ว่าเราคิดถึงบ้านนะคะ คิดถึงเมืองไทย แต่อย่างอื่นก็ดีอะค่ะ
Oj.
ตอนแรกที่น้องมาน้องพอใจยังไม่มาใช่ไหมคะ มาวีซ่าเยี่ยม อุ้ย นั่งนับวันนับคืนเมื่อไหร่จะครบสามเดือน เมื่อไหร่จะครบสามเดือนนะคะ คิดถึงลูก แต่พอลูกมาอยู่ด้วย เออ มัน มันก็ดีขึ้นนิดนึง แต่ตอนนี้ก็คิดถึงพ่อกับแม่คิดถึงหลานนะคะ มันก็แบบคิดถึงแล้วเป็นทุกข์ไหม มันก็ไม่เป็นทุกข์ค่ะ
Mm.
แต่ว่ามัน มันความคิดถึงอะนะคะ เหมือนว่าเรา plan ว่าจะกลับเมืองไทยปีนี้นะคะ ก็ไม่ได้กลับเลยค่ะ อืม ไม่ใช่ว่าไม่ได้กลับสิคะ ก็คือแบบ ยังบอกไม่ได้ว่าจะกลับไหม เพราะว่าถ้าเกิดที่บ้านเรานะคะ ที่เมืองไทยเขาไม่กักตัวก็จะกลับค่ะ แต่ถ้าเกิดกลับไอ้กักตัวพวกน้องก็ไม่กลับค่ะ
เผ็ด
เอาน้ำจิ้มใหม่ไหมลูก
ไม่ค่ะไอนี่อร่อย
นี่อะไร
แต่ว่าแค่เผ็ดนิดนึงแต่ว่าหนูกินอันนี้
อือฮึ น้องให้แม่ใส่น้ำอุ่นผสมไหมล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แตะแค่พอให้รู้ว่าแตะนะลูกนะ
อือฮึหนูเอาเยอะเพราะว่ามันอร่อย
อือหือ
หนูกัดลิ้นตัวเอง
แล้วยิ่งแบบเข้าไปดูไอ้ YouTube พี่ๆที่ทำคลิปที่แบบว่าไปเที่ยวนะคะ แล้วก็แบบมีอาหารนะคะ มีอาหารกินไปเที่ยวร้านอาหารอะไรเงี้ยแบบ ทำคลิปแบบไปกินตามร้านอาหารที่เมืองไทยนะคะอู้น้องยิ่งคิดถึงเมืองไทยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้แต่ติดตามดูคลิปพวกพี่ๆเขานะคะ พอให้หายคิดถึงเนาะ
ทำไมคะ
แต่ทุกวันนี้มันก็ดีหน่อยนะคะ คิดถึงบ้านมันก็ไม่ ไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันวิดีโอคอลคุยกันได้อะไรเงี้ย อยู่ดีลำบากไหมยังไงมันก็เห็นกันหมดนะคะ มันก็แบบ ไม่เดาไม่แบบไม่เดาไปวันๆว่าลูกเต้าจะอยู่ยังไงพ่อแม่จะอยู่ยังไงนะคะ เพราะว่ามันสื่อสารกันสะดวกทุกวันนี้
ไม่เอาไม่เอาข้างหนู
แล้วค่อยๆเอาใช้ออกนะ
ค่ะ โอ้
Oh.
เพื่อนๆเคยเป็นเหมือนกันกับน้องไหมคะ บางวันแบบคิดถึงบ้านมากอะแบบ ต้องปิดห้องนอนคนเดียวเลยอะ แล้วก็บอกแฟนนะว่าแบบ วันนี้ฉันขอ <laughs> ฉันขอเวลาส่วนตัวนะ แบบฉันขออยู่ในโลกส่วนตัวของฉันอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็รู้นะคะ เขาก็บอกว่าเออ ถ้าเกิดเขาทำอะไรให้ไม่ถูกใจหรือโกรธฉันก็บอกนะอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเธออยาก ใช้เวลาส่วนตัวอยู่กับลูกอยู่กับอะไรอย่างเงี้ย เธอก็บอก คือเขาจะได้ไม่ มาวุ่นวายมายุ่งเกี่ยวกับเราอะไรเงี้ย บางทีมันก็เป็นบางอารมณ์นะคะเพื่อนๆ
แม่จ๋า tar du alla dem?
Alla de
Alla.
räkorna.
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะชีวิตคนเราเนาะไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง เราเลือกที่จะมีคู่ครองมีครอบครัวที่มีเป็นสามีเป็นชาวต่างชาติเราก็ต้องยอมเสีย เสียเสียตรงที่ว่าเวลาส่วนกับอยู่กับครอบครัวคนไทยเรานะคะ แต่อย่างว่านะคะชีวิตคนเราเนาะถูกสร้างมาเพื่อเดินหน้านะคะ ยิ่งเวลาเราได้กินอาหารอะไรแบบว่า เหมือนเหมือนเรามองว่ามันดีอะแต่จริงๆแล้วว่าพ่อแม่เราเขาอาจจะชินกับการกินอาหารแบบนั้นเขาก็มองว่าดีแต่บางทีเราได้กินอะไรแล้วเราก็คิดถึงท่านนะคะ บางทีเนี่ยคือแบบว่าอย่างเราได้กินในนู้นอันนี้อะไรเงี้ยเราอยากให้ได้กินเห็นเพื่อนเห็นเขาขายในเฟซเขาโพสต์ขายออนไลน์เงี้ย ก็โทรไปสั่งนะคะสั่งแล้วก็ให้เขาส่งไปรษณีย์ไปให้หรือว่าไม่งั้นก็ให้แม่ค้าเอาไปให้นะคะ
กุ้งอร่อย
ทุกวันนี้มันทันสมัยอะ
อืม เอาอ่ะ
Mm.
Kan du hjälpa mig?
Mm. Vill du ha hjälp? Ja.
น้องชอบผักนี้มากเลยนะคะทั้งกรอบทั้งหวานค่ะ มันจะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะเพื่อนๆอืม น้องพอใจก็กินผักเยอะ
หนูชอบแค่ใบ
อืม
มันอร่อย
น้องพอใจเป็นคนกินข้าวน้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคที่แบบว่า ทำให้ลูกกินข้าวเยอะไหมคะช่วยบอกน้องหน่อยค่ะ คอมเมนต์มาบอกน้องหน่อยนะคะ
ไม่มี
หรือบางทีน้องคิดว่าจะทำคลิปกินข้าวดีเนาะจะได้หลอกล่อลูกกินข้าว <laughs> ดีไหมลูก
ไม่ดีค่ะ แล้วหนูก็รู้ว่าไม่มีวิธีไหนที่ทำให้หนูกินข้าวได้
อ้าว
มีแต่ขนมที่หนูกินได้
กินแค่ขนมเดี๋ยวฟันก็ผุ
<laughs> แต่หนูก็กินข้าวอยู่ค่ะ
อืม น้องพอใจเป็นเด็กกินข้าวน้อยมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะคือเขามีปัญหาเรื่องระบบลำไส้
อืมอืม อืม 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 อืม
วันนี้นะคะ พวกน้องออกไปเดินข้างนอก ขนาดเดินแป๊บเดียวนะคะขนาดบอกว่าไม่หนาวยังปวดหูเลยนะคะ
แซ่บ อืมแม่ดูนี่นะคะ แซ่บ
น้องเอาข้าวไหมลูก
แซ่บหนูก็แซ่บ
อืม มีผัดไทยด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
Mm.
อืม อืม
Mm.
ทุกคนชอบอาหารทะเลหมดเลยนะคะครอบครัวน้องค่ะ แต่ว่ายกเว้นปลาหมึกค่ะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่น้องอะแต่ว่าถ้าเกิดแบบ มี มีมีคนที่แบบว่าทำแล้วแบบว่าเหมือนมันไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะน้องก็ชอบกินอยู่นะคะแต่ว่าให้ตัวเองซื้อมาทำหรือว่าอะไรเงี้ยน้องทำไม่ไม่เป็นไงคะ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ชอบไปเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็กินได้แต่อย่างปลาหมึกแห้งเงี้ยชอบนะคะแต่ปลาหมึกสดอะไรเงี้ยน้องน้องทำกินไม่เป็น
Right.
ยา delicious ปะ
Mm.
ค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็ไม่มีอะไรมากค่ะมาชวนเพื่อนๆกินข้าวเย็นด้วยกันนะคะไม่ใช่ข้าวเย็นมากินปูด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็ต้องขอบคุณ นะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจ และมากด subscribe น้องนะคะยังไงน้องก็ฝากขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องพอใจและครอบครัวนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ Good night นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัส ดีค่ะ
Hej då. Hej då.
เฮโด